ลือกันครั้งใหญ่เบสตงตงคืนดีกันแล้วชาวเน็ตเตรียมหอนจนสมรักต้องขอพูดเอง ลือกันครั้งใหญ่มากเบสรักวอนีตงตงเดอะสตาร์ 12 เตรียมกลับมาคืนดีกันหลังเลิกรากันไม่นาน เพจดังปล่อยข่าวงานนี้ทุกคนเตรียมหอนจนสมรักต้องขอพูดเอง หลังจากที่เบสรักวอนีและตงตงเดอะสตาร์ 12 เลิกรากันไปก็เหมือนว่าสมรักคำสิงคุณพ่อของเบสจะปล่อยบอมลูกใหญ่ ออกมาแฉถึงพฤติกรรมของตงตงทั้งเอาเงินเบสไป ทั้งเกือบตบเบสและอื่นๆอีกสารพัดจนทำให้เบสถึงกับบอกว่าไม่เสียใจนะที่เคยเปย์ล่าสุดเพจมนุษย์ตุ๊ดก็ได้เผยเรื่องราวที่ทำเอาสะดุดว่า ล่าสุดฮีก็ไปขอโทษชีแล้วค่ะจะคืนดีกันไหมพวกเราเตรียมหอนจนคนนึกว่าอาจจะเป็นคู่เบสตงตงที่กลับมาง้อขอคืนดีแม้จะมีคนบอกว่าถ้าเขาดีกันเราก็ควรยินดี แต่ก็มีหลายคนบอกอีกว่าแล้วแบบนี้ที่พ่อสมรักใส่เต็มไม่ยั้งนี่ พ่อจะหอนคนแรกเลยนะ